สวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสอากาศก็ดีมากๆด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมง เรากำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวเขาพระยาเดินธงที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะ ปกติเวลาเดินทางก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายเส้นทางไว้นะคะ แต่วันนี้พอเห็นท้องฟ้าเห็นอากาศดีท้องฟ้าโปร่งเมฆสวยก็อดใจไม่ไหวก็ขอ ถ่ายเก็บบรรยากาศตอนเดินทางไว้นิดนึงค่ะ ตอนนี้เลี้ยวรถแล้วนะคะ เขาพญาเดินธงไปไม่ยากค่ะ จับแมปก็ไปถึงได้ง่ายๆเลย แต่ว่า ก็จะมีทางเข้าได้ อีกทางหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ขับรถเลยมาเรามาเลี้ยวตรงแยกนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีเลี้ยวได้แยกหนึ่งมีป้ายบอกไว้ ถนนก็ค่อนข้างโล่ง มองไปข้างหน้าก็สบายสบายสบายตา วันนี้โชคดีไม่ได้ขับรถมาเองเราเป็นคนนั่ง ก็จะสามารถชื่นชมบรรยากาศได้เต็มที่ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มีมอเตอร์ไซค์แซงเราไปแล้ว1คัน ก็เคยคิดนะคะว่าอยาก นั่งซ้อนแบบนี้บ้าง แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ระหว่างทางก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทางขึ้นจุดชมวิวเขาพระยาเดินธงก็ไม่ได้ชันมากค่ะ ขับง่าย ทางก็ดีแล้วไม่แน่ใจว่าเมื่อหลายปีก่อน ถึง10ปีหรือเปล่าไม่รู้ทางขึ้นไม่ได้สะดวกสบายอย่างนี้เคยมา เป็นเหมือนทางเข้าไร่อะค่ะ เวลาหน้าฝนตกอะ ทางก็คือแค่ ไปได้แค่ล้อรถอะค่ะ ล้อรถเราต้องไปตามทางอะคือถ้า เกิดขับรถไม่แข็งหรือว่าพลาด ไม่อยู่บนทางก็คืออาจจะตกหล่มได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าใครทันเส้นทางแบบนั้นบ้าง ถึงแล้วค่ะ ที่เขาพญาเดินธงสามารถที่มากางเต็นท์นอนได้ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะไม่สะดวกสบาย ครบครันเท่าไหร่ ถ้าเราจะมากางเต็นท์ที่นี่ก็ต้องเตรียม ข้าวของเครื่องใช้มาให้พร้อม ตื่นเช้ามาเห็นในหลายคลิปในที่รีวิวไว้เลยนะคะว่าสวยมาก เช้าๆจะมีหมอกแล้วอากาศก็ดีมากๆค่ะ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ สามารถกางเต็นท์ได้ ประตูยังไม่ปิดเดี๋ยวจะขับรถ ไปจอดด้านในจะได้เดินตรงจุดชมวิวตรงโน้นใกล้ๆค่ะ ตอนขับรถขึ้นมาแทบจะไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยมีแต่คนขับรถ ลงไปด้านล่าง วันนี้เป็นวันอาทิตย์หลายๆคนคงรีบกลับไปพักผ่อน พรุ่งนี้ก็วันทำงานแล้ว แต่ว่าเราอยู่แค่ใกล้ๆนะคะ อยู่สระบุรี สระบุรีลพบุรี ขับรถแค่แป๊บเดียวถือว่าแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงแล้ว พอจอดรถเสร็จเราก็ เดินขึ้นไป ด้านบน ไม่ลีลาโอเอ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายมากแล้ว ก็อยากอยู่นานๆค่ะ อากาศก็ดี บรรยากาศจริงๆสวยกว่าในวิดีโอค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะ มาถึงก็สะดุดตากับต้นไม้ต้นนี้ ชอบมากเลยค่ะทุกคน ใครรู้สึกเหมือนกันมั้งคะ วิวด้านล่างคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถ้าเป็นปลายฝนต้นหนาว หรือว่าหน้าหนาวเนี่ยมาตอนเช้าทะเลหมอกคงสวยมาก แต่ก็มีหลายคนนะคะ บอกว่าหน้าฝนก็สวยยิ่ง ถ้าเกิดมีฝนตกพรำๆแล้วเรามาตอนเช้าเนี่ย ทะเลหมอกจะหนาแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เห็นคลิปของเพื่อนท่านอื่นลงไว้ ตอนที่มาเจอทะเลหมอกที่เขาพญาเดินธง คือสวยมาก ก็อยากมีโอกาสได้มาเจอทะเลหมอกแบบนั้นบ้าง เดี๋ยวรอให้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะมาอีกสักครั้งค่ะ จริงถ้าไม่เดินขึ้นทางโน้นแล้วเราเดินตรงมาก็จะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ เขาพญาเดินธง เมื่อกี้ใจร้อนเดินลัดขึ้นไปตรงโน้นก่อนนะคะ เดินเข้าไปตรงนี้ หลวงปู่หินอาโสโก ก่อนที่จะไปเดินชมวิวตามจุดต่างๆที่จุดชมวิวเขาพระยาเดินธง เดี๋ยวไป ไหว้หลวงปู่หินก่อนนะคะ ไหว้ขอพรหลวงปู่หิน ขออนุญาตเดินชมตามจุดชมวิวต่างๆ แล้วก็ขอ อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ ขอพรหลวงปู่หินเสร็จแล้วก็ ไม่รอช้าเดินไปที่จุดไฮไลท์จุดแรกก่อน เชื่อว่ามุมนี้หลายๆคนคงเคยมาถ่ายรูป มาถ่ายวิดีโอ แล้วก็คนที่ยังไม่เคยมาคงเคยเห็น ในบล็อกในเพจ แล้วก็ในคลิปวิดีโอต่างๆ มุมนี้นะคะ มุมที่มีพระพุทธรูปอยู่ มองลงไปข้างล่าง วิวสวยมากค่ะ มองด้วยตาเปล่านี่คือสวยกว่าในคลิปวิดีโอมากมายเลย เรื่องเดิน เรื่องปีนเขา เรื่องปีนป่ายนี่ไม่ต้องเป็นห่วง ใจรักนะคะ ไม่เคยย่อท้อ นี่ขนาดเดินไม่สะดวกก็ยัง มีความสามารถลัดเลาะปีนป่ายมาได้ ต้นไม้ต้นนี้ก็สวย ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ใครทราบบอกด้วยนะคะ มีสิ่งพิเศษค่ะ ตอนแรกจะไปนั่งถ่ายรูปตรงนี้ แต่ว่าเห็นน้อง น้องอยู่เต็มเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายมุมนี้ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ น้องเดินกันเพลินเลย คนมาด้วยก็เป็นห่วง คอยเรียกบอกว่า มัวแต่ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ ดูตอนเดินด้วยนะ ก้อนหินนี่ ทางไม่ได้เรียบเหมือนทางราบนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และแล้วเขาก็หนีเราไปเดินทางราบด้านล่างแล้ว เหลือเรานะคะที่ยังเดินลัดเลาะ ดูบรรยากาศชมวิวสวยไหนๆก็มีโอกาสได้ขึ้นมาแล้วเนาะ จะรีบลงไปไหน เห็นทางนะคะ เขาลงไปเดินด้านล่างตรงนู้น จะย้อนกลับไปตรงที่ขับรถก่อนมาตรงประตูค่ะ ตรงที่มีกางเต็นท์ได้ ตรงนั้นก็จะมีจุดชมวิวมีหินก้อนใหญ่อยู่ ไอเราก็มาถึงแล้วเนาะ จะให้เรา ขึ้นรถแล้วขับออกไปตรงนู้นก็ไกลอยู่ก็เลยเห็นมีทาง ก็ลัดเลาะเดินตามทางมา มีชะง่อนหิน หลายจุดเลยค่ะ แต่ละมุมก็ สวยทุกมุมนะคะ มิน่าละคนถึงนิยมมากางเต็นท์ที่นี่เช้าๆ บรรยากาศคงดีแล้ววิวคงสวยมาก เดินลัดเลาะได้สบายเลยค่ะเนี่ย นี่กั้นเชือกไว้น่าจะให้เรามัดระวังเราก็ไม่เข้าไปใกล้นะคะ โอ้ ชะง่อนนี้ก็สวยค่ะ นั่งถ่ายรูปได้เลย ตอนลงรถไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยค่ะ เก็บได้แต่ภาพวิวภาพบรรยากาศภาพเจ้าของคนถ่ายไม่อยู่แล้วลงไปแล้วค่ะ ด้านหน้าของเรามองเห็นพระพุทธรูปอยู่ เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆ สมเด็จองค์ปฐมค่ะ ตอนนี้เดินลงมาด้านล่างแล้ว ด้านบนจริงๆทางสามารถเดินไปได้อีก แต่ว่าตอนนี้ ก็เวลาก็ใกล้จะเย็นแล้ว เราก็ไม่มีคนก็เลย ไม่อยากเดินไปให้ไกลกว่านี้ ตัดสินใจเดินลงมาด้านล่าง บันไดพญานาค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะคะ ไหนๆเราก็เดินผ่านแล้ว ตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบ ด้านบนก็ มีคนอยู่ข้างบนอีกประมาณคนสองคน รถที่จอดอยู่ก็ขับออกไปจอดด้านนอกแล้วนะคะ ตอนนี้ ขึ้นมาถึงด้านบนมีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์เลยค่ะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เมื่อกี้ตอนอยู่ด้านบนที่เดินขึ้นบันไดพญานาคไปมองเห็นข้างล่าง เห็นสองคนที่ว่าอยู่ด้านบนจุดชมวิวเมื่อกี้เขาเดินออกมาแล้ว เราก็ไม่รอช้าก็รีบลงมา แล้วก็เดินออกมาพร้อมกับเขานะคะ เขาก็เดินนำหน้าเราไปไกลแล้วเหมือนกันค่ะ ประตูรั้วที่ขับรถผ่านเข้ามาเมื่อกี้ก็ปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ เห็นเขาเดินขึ้นไปข้างๆประตูรั้วได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางเดียวกับเขาค่ะ นี่เดินขึ้นมาเราก็ลัดเลาะ ขอแวะดูวิวด้านล่างนิดนึง แวะดูตรงจุดไหนมุมไหน ก็สวยเหมือนกันทุกจุดเลยค่ะ คลิปนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน แวะมุมไหนจุดไหน ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศด้านล่างตลอด ชอบบรรยากาศแบบนี้ไม่ว่าจะเห็นกี่ครั้ง ก็ไม่เคยเบื่อค่ะ ชะง่อนหินใหญ่ที่มองเห็นจากมุมเมื่อกี้ตอนนี้มาถึงแล้ว มีหรือที่จะรอช้าขอปีนขึ้นไปด้านบน คนที่มาด้วยก็จะบอกว่าระวังนะเธอ ขึ้นไปก็คือให้นั่งลงอย่ายืน ไม่ยืนได้ยังไงคะ ลมก็พัดเย็นสบาย วิวด้านล่างก็คือสวยมาก จริงๆในที่ถ่ายอ่ะ คนถ่ายรูปต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็แพนกล้องมา นี่นะคะ ขาไม่สั่นนะทุกคน ใจรักมากรอบนี้ค่ะไม่สั่นค่ะ บรรยากาศคือดีมาก ลมก็พัดเย็นสบาย ตรงโน้นก็สวยนะคะ เห็นมีจักรยานปั่นขึ้นมา ชื่นชมเลยค่ะ แข็งแรงมากๆ ปั่นจักรยานขึ้นมาที่เขาพระยาเดินธงได้ ขนาดขับรถยนต์ยังคิดว่าถ้าเกิดขับมาเอง แล้วรถเป็นเกียร์ธรรมดาเราจะขับขึ้นมาได้ไหม แต่พอมาเห็นเส้นทางวันนี้เราก็ขับขึ้นมาได้ แต่ว่าปั่นจักรยานนี่ยอมรับเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ ตอนที่ขับรถขึ้นมาเห็นรถที่สวนลงไป เขาเลี้ยวเข้าไปมีจุดหนึ่งเดี๋ยวตอนลงไปจะอยู่ด้าน ซ้ายมือของเรา ก็คุยกันว่าจะขอแวะเข้าไปดูว่าตรงนั้นคืออะไรค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถไปดูทางไปว่าถึงหรือยัง โอ้ พระอาทิตย์ยามเย็นกำลังจะตกดินท้องฟ้าสวยไปอีกแบบ โอ้สวยมากเลยค่ะ ถึงจุดที่เราตั้งใจจะแวะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถเข้ามาแล้ว มีป้ายปักไว้ ในป้ายบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ฝึกสอนแล้วก็ฝึกซ้อมกีฬาทางอากาศ ร่มร่อน น่าจะใช่พารามอเตอร์นะคะ แล้วก็เขียนต่อไว้อีกว่าและบุคคลทั่วไปที่ต้องการทดสอบกำลังใจที่ความสูง 450 เมตร มุมมอง 360 องศา มองด้วยตาตอนนี้อาจจะไม่สูง แต่ถ้าเกิด อยู่บนร่มร่อน คนใจรักก็อาจจะไม่สูงอะ แต่ถ้าเกิดอย่าง ให้นี่ขึ้นไปอยู่ก็คง หัวใจจะวายอะค่ะ ไม่ไหวค่ะ ใจไม่รักทางนี้นะคะ เดินเดินปีนปีนป่าย ได้ค่ะ แต่ความสูงแบบนั้นไม่สู้นะคะทุกคน จุดนี้ลมค่อนข้างแรง วิวก็สวยไม่แพ้ด้านบนเลยนะคะ ยิ่งขอบฟ้าตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนี่คือสวยมาก คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปด้วยภาพบรรยากาศ จุดชมวิวที่เขาพระยาเดินธงตรงจุดนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ